สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อลุงปอเช่นเคยครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่บ้านไทยบ้านลาว ครับ ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ครับพี่น้องต่างประเทศ ครับสวัสดีทุกคนนะครับเด้อครับมื้อนี้พ่อกับลุงปอครับตาเศร้าๆเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ทั้งช่อง YouTube นะครับ ทุ่งนา Channel ครับพี่น้องแล้วก็แฟนเพจกับอีสูบักล่าเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ เข้ามารับชมครับเอาครับสิมาเมืองคอกงัวมื้อนี่ สามารถสัมผัสเพิ่นมาเมืองคอกงัวน้ำเพิ่นเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ทง ครับเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่นี่เฮ็ดคอกอยู่นี่นี่คอกงัว เฮ็ดขึ้นแบบบ้านๆธรรมดาครับพี่น้องธรรมชาติ ไป เข้าไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะเอาเจ้าของเพิ่นอยู่กำลังปล่อยว่าสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับแม่ยายโสภาโอ้
จ้า
อ้าวเป็นยังไงเนาะ อยู่ทงอยู่ทา
โอ้ย
คอกงัว
เออสนุกสำบายอยู่
เพิ่น <laughs> สำบายดีพออยู่ทงเนาะ
ม่วน ม่วนดี
มันดีเอามาเฮ็ดอยู่
มีความสุขก็ได้เลี้ยงงัว
นั่นแล้วคนเลี้ยงงัวคนก็ต้องหักงัวเนาะ
แม่น
อันออกมาอยู่ตำรวจไปก่อนดิ
ได้หลายปีแล้วตัวจ้า
โอ้หลายปีแล้วโอ้
จ้า
กาดีเนาะอยู่ทงเนาะ
จ้าจ้า
ปุ๊บ
อันมันอยู่บ้านมันฮ้อนได้มาอยู่ทงพี่ละเลี้ยงงัว
ยามเว้นกับมาเล่นอยู่พี่ละเตี้ย
แม่น
แม่นอยู่ดอก อันนี้ยักโตกับว่า
มีเจ็ดโต
ทั้งหมดมี7 โต
จ้า
ปาดว่าหลายตัวนี่แม่7 โตตัวผู้จักโต
ตัวผู้ว่ามีแต่ตัวแม่ล้วนๆ
ตัวแม่เบิดเลย
แม่นจ้า
ปาดเลี้ยงว่าจะได้มาหมันกันเนาะแท้
มีแต่ตัวแม่
ได้แต่ตัวแม่เบิด
จ้า
โอ้ก็ดีครับแต่เนาะ โอ้เลี้ยงมาจากปีแล้วเนี่ยถ้าเลี้ยงวัว
ได้อัน
อยู่ในคอกเนี่ย
3-4 ปี4 ปี
4 ปีแล้วที่เลี้ยงวัวเริ่มแรกที่แรกเนาะ
จ้า จ้า
เอาเริ่มที่แรกนี่มีจักโตว่าเนี่ย
เริ่มที่แรกมีสองตัวแม่ใหญ่สองตัว
งัวแม่ใหญ่ติแม่
จ้าแม่ขาวกับแม่แดง
ขาว เอามาจากใส่งัวที่แรก
เอามาจากกันซื้อน้ำมันอันป้า
โอ้ป้าเขาขายให้มา
จ้า
มันออกแม่แพ้ลูกได้จักโตแล้วบาท
ออกแม่แพร่ลูกอันโตแม่ใหญ่สีแดงนั่นได้สองตัว บานี้โตขาวเทียนเอามาอัน พร้อมกันนั่นได้ตัวหนึ่ง
นั่งอยู่เบิดอยู่ติดเดี๋ยวนี้หมูแม่เก่านั่น
บานี้ หมูแม่เก้านั่นเอามาสองตัวมีอัน
นั่งอยู่ติดเลยไปขายไป
ยัง
โอ้ดีกับแม่ทางไหนสองตนบ่
สอง จ้ะ อันนี้งัวหลวงเพิ่นให้
โอ้อันนี้ว่าหลวงตัวหนึ่ง
จ้ะได้ตัวหนึ่ง
ก็ออกได้ลูกไปง้วนต้นน้อยนี่
ได้ ตัวงัวหลวงนั่นได้แล้ว
โอ
นี่ได้นั่นลูกมันนั่นได้พอปีแล้ว
้ ได้ลูกตัวหนึ่งนะเต้
จ้าได้ลูกตัวหนึ่งมานี่ทับไม้แล้วนี่
โอ้ ไม่มันท้องแล้ววันตอนนั้นเนี่ย
กำลังทับไม้ได้อันจ้า
นี่ ตัวนี้ง้อหลวงตัวนี้เนาะ
นี่ตัวนี้
ได้ตัวหูตัวแม่ละลูกอ่ะ
ได้ตัวแม่
แต่ตัวแม่เอาเครื่องหมานเนาะไม่ตัวแม่เบิดเนาะ
จ้า มีแต่แม่เบิดออกได้อาทิตย์2
อัน
อาทิตย์กับตัวแม่
แม่ไงที่สุดนั่นได้จักโตแล้วลูกวะน่ะ
แม่ใหญ่ตัวขาวได้ตัวหนึ่งแม่แดงนี่ได้สองตัว
ได้ตัวหนึ่ง แม่แดงมาบ้านก่อนสิ
จ้ามาก่อนผุด
ได้2 ตัว
จ้าอยู่ทางใน
จักปีแล้วแม่แดงนี่
แม่แดงอัน แต่ว่าเพิ่นนั่นมันจักปีละผู้ซื้อต่อเพิ่น
โอ้บ่มันมาลูกมาติดบ่
มันลูกมา
มาลูกติดมาตัวหนึ่ง
จ้าจ้านี่มาได้เลี้ยงได้เดือนหนึ่งได้ได้ออก
เออเราก็เลยได้ลูกกันไม่อีกตัวหนึ่งเป็นสอง
จ้า จ้า
แม่ขาวๆกันได้ตัวหนึ่งติ
แม่ขาวๆนั่นได้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ท้องมีจักตัว
ท้องวิตานี่
มีแม่นี่ท้องเยอะโอ้ตัวที่สองลูกสองมันว่าท้องเยอะนี่
ว่าหลวงนี่ ว่าหลวงนี่จ้าจ้าจ้า แมน
โอ้
อันนี้กำลังสีทับนี่
ม้วนนั่น อันนี้ก็ได้
ลูกแม่แดง
ลูกแม่นั่น
เออลูกแม่แดง
ได้นี่ถึงทับได้แล้ววันตอนนี้
อันนี้ถ้าได้ทับดอกนี้
แต่ว่าท่านทับแต่ว่าอายุมันครบได้ไหมเนาะ
เออได้ขึ้นเที่ยนึงเราก็เลยบ่ทันได้ทับ
โอ้บ่
ถามหมอหมอว่าเที่ยที่สองที่สามยังคอยทับ
เออ
ตัวจุงอยู่นี่
ขันต้องขึ้นแค่สองแค่สาม
จ้า
สะก่อนเตียมันแม่สาวติแม่นี่เนาะ
แม่ เออแม่สาวแม่นี่
นี่ว่าแม่สาวแม่แรกเป็นน้องงามได้เนี่ย้
ได 2 ปีกว่าแล้วนี่
แม่สาว2 ปีกว่าแล้วแต่ว่าดังนั้นเนี่ย
ท่านได้ทับ
ทับเลยท่านได้
เพราะว่ามันหัวไตขึ้นหมอเพิ่นว่ามันได้สองเที่ยสามเที่ยค่อยสิทับ
สัตว์ ครับท่านได้สัตว์ ท่านได้ลูกเขาท้อง <laughs> แล้วอีกจักเสียแล้วก่อน
แม่น
มันขึ้นตามรอบมันก็20 มือบ่20 มือแล้วเนาะว่าน20
20 มือ
มือจังขึ้นเทียหนึ่งรอบหนึ่งครับโอ้แม่ขาวขาว
ปุ่นแม่ขาวๆนั่นท่านได้ขึ้นดอกลูก
ก็เลี้ยงมา4 ปีแล้วเนาะครับ
ได้ 4 ปี
ออกแม่แพ้ลูกว่าท่านขายจักเสียไปหนึ่งว่า
บ่ทันได้ขาย
ท่านขายจักเสีย
จ้า
หูน้อยๆกับแม่เหมือนตั้งแต่น้อยๆต้องลองกันตั้งว่าแม่เหมือนต้องลองกัน
หมูน้อยๆกับแม่เบิดนั่นสิพอปีแล้วล่ะน่ะ
นั่นโอ้เก็บจะถึงปีแล้ว
แม่น
เลี้ยงเป็นไหนเนาะเลี้ยงง่ายสบายบ่
สำบายดีโพดบ่ได้ยัน
เลี้ยง นัก
น้ำมันยากดอก
โอ้ ปล่อยลงทงเลย
ปล่อยบ่ปล่อยลามลามแล้วก็จะคอยย้ำเว้นคอยปล่อย
โอ้ผูกไว้ล่ามไว้ปล่อยแน่หมูน้อยๆก็ปล่อย
ปล่อยเบิดหมูน้อยๆจังสิปล่อยเบิด
ผูกอันล่ามไว้ธรรมชาติพี่น้อง
ลามสองแม่นั่น
โอ้ล่ามแม่ใหญ่มันไว้
จ้า
กินหญ้ากินยูเล็บหญ้ากินเฟี้ยงกินหยังเนาะ
กินเฟียงเฮานั่นล่ะแม่น
ย้ำนี่เนาะ หนาแรงเขาก็เลี้ยงสบายอยู่พี่น้อง
เออ
เขาปล่อยลงถงทาเลี้ยงน้ำไหหน้าถ้านาฝนตกมีน้ำมีเข่าเด้
ฝนตกเอาเฟียงมันกินเจียวหญ้ามันกิน
กิน เอามีหญ้าเจียวเนาะหาตัดหญ้าเจียวหญ้าเราก็เอาเฟี้ยงแน่เฟี้ยงเขาเอาไว้ตั้งแต่
เออจ้าหญ้าเจียว แม่น
สุดนาแรงนี่ มันก็แล้วครับแต่ว่าขังคอกโดนอยู่เด้เนาะงัวนี่
โดนแล้ว
7 เดือนนี่ถ้าเขาเบิ่งงัวขังคอกนี่ตัวที่ออกได้เกี่ยวเขาแล้วนี่
เออ แม่นแม่น
ขังคอก7 เดือนพอแล้ว สบายเนาะเป็นตั้งไหนมีโรคมีภัยบ่งัว
จ้าจ้าจ้า บ่มี
บ่มันเป็นอย่างเนาะ
บ่เป็นหยังจักเทียดอก
บ่เป็นโรคเป็นภัยจักเสียเลี้ยงสบายโพดครับอุดมสมบูรณ์
แม่น เอออุดมสมบูรณ์
กินน้ำกินหนองเนี่ยกินตั้งไหน
น้ำเอามาแตะบ้านพุ่น
โอ้น้ำปลาเปล่าเลยติ
จ้าน้ำประปามาเลยเพราะว่าน้ำหนองมันขุ่น
โอ้ มันคุณ
มันกินบ่ได้
ลังสาก็สิมีอยู่แต่ว่าสาไกลๆมันคุณเนาะ
แม่น จ้า
ก็เลยเอามาให้กินอยู่เอามาพร้อม ก็ดีคือกัน
จ้า
กินน้ำปลาป่าเดี๋ยวถ้าปล่อยมันสิย่างไปเลยบ่นี่
ปล่อยกันย่างออกไปพุ่นเลย
ให้มันออกมานี่ก่อนได้บ่เดี๋ยวจังน้อยเดี๋ยว
บ่มันนั่นสิตำมันสิซนกันมันสิซนมวยไทยนี่
ทนกันดิ กันท่านจะฝ่าปล่อยท่าน
จ้า
คอยปล่อยท้ายแล้วก็ได้เนาะ
ปล่อยออกแทละโต
ครับไปเบิ่งครับพี่น้องว่า
มันจะค่อยสิได้
เพิ่นก็เลี้ยงจังซี่ล่ะ
เลี้ยงตามธรรมชาติ
ธรรมชาติเลี้ยงแบบบ่ได้ลงทุนลงทุนหยังหรอกเนาะแม่นบ่
แม่นบ่ได้ลงทุนดอก
ว่าออกอาหารกากน้ำตาลห้ำเพิ่มก็บ่ได้ซื้อบ่ได้
บ่ได้ซื้อ
บ่มีให้เสริมเลยแม่นบ่
บ่ได้เสริม
กินแตะเฟียงกินหญ้าปอดๆครับโอ้ก็ดีทั้งนี้ประหยัดต้นทุนเนาะ
แม่น จ้าจ้า
ต้นทุนบ่ได้ลงทุนบ่ได้พี่น้อง
หัวอาหารนาหอกบ่ได้ซื้อดอก
ครับจังซี่แหละครับพี่น้องบ้านเฮาก็ได้เลี้ยงแตะแบบนี้ล่ะพากันเลี้ยงลงทงลาม
เออเลี้ยงธรรมชาติเฮานี่ล่ะ
ธรรมชาติไปผูกไปลามกินหญ้า กินเฟียงเอาซอยๆกันไปครับพี่น้อง ก็ อายุได้แล้วนะครับเพิ่นหลายคอกอยู่เลี้ยงแบบเดียวกันล่ะเป็นเท่าเป็นงัวนี่งัวน้อยเฮาเนาะ
เออหัวน้อย
งัวไทยๆเฮานี่ล่ะบ่แม่นงัวใหญ่งัวหยังดอกงัวไทยงัวน้อยเฮาธรรมดานี่
แม่
เพิ่นก็เลี้ยงจังซี่ตาใดเท่าใด ครับก็ว่าขายจักเสียน้อยนี่เนาะ
บ่ทันขาย
ช่วงนี้มีบ่ มีตัวที่ขายเสียออกบ่
บ่ทันได้มีดอกมันให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน
โอ้ ไอ้มันเลี้ยงไงก็นี่ก่อนพันมีตัวออกพี่น้องเอ้ยว่าสิท่านมีตัวแบงตัวปันดอก ท่านได้แจกให้พี่น้องไปเลี้ยงเพราะว่ามันน้อยอยู่ให้มันแพร่ออกไปอีกก่อน
มันน้อยแม่น
เลี้ยงไปอีกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นได้หลายๆตัวจะค่อย
จะก็สิว่า
สิว่ากันไหมครับอันนี้น้อยจักเดือนแล้วดิ
น้อยๆนี่ได้ท่านได้พอเดือน
ที่
ได้อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ล่ะ
โอ้ออกอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยลูกแม่ไหนล่ะ
ลูกแม่ใหญ่สีแดง
แม่แดงนั่นมันว่านั่นอยู่ในซื้อเสานั่น
จ้า ลากออกซ้ำเด้เดียน
นะครับโอ้ไปออกยุทธงที่
ลากออกอยู่นี่แหละว่าแม่นหมาน้อย
โอ้ยส่วนมากไม่ต้องว่าลักออก <laughs> ย้อน
งัวลากออก
ครับเอาก็เลี้ยงง่ายอยู่หรอกน้องว่าเนาะ
เลี้ยงง่ายอยู่
บ่ยากดอกเอาเลี้ยงมันแพร่คักๆโลดเด้อ จังซั่นล่ะจังค่อยสิได้ เป็นอาชีพก็บ่เป็นอาชีพแท้หรอกพี่น้องเลี้ยงเสริม เขาก็เฮ็ดให้นั่นหน้าล่ะเพิ่นมีโคกมีโน้นตาพี่น้องนี่เบิ่ง
ว่ามีที่เจ้าของล่ะก็สิได้เลี้ยง
เพิ่นมีที่มีโคกมีโน้นอยู่หน้าเพิ่นนี่พุ่นหน้าเพิ่นก็กว้างกว้างไว้พุ่น เพิ่นก็ได้เลี้ยงอยู่ สำบายไปเฮ็ดคอกกันบ้านเท่านี้ล่ะพี่น้องบ่ได้ลงทุนจังคอกก็ได้เฮ็ดเอาง่ายๆ
นั่น
ครับเอา คันนั้นก็ปล่อยไว้เรื่อยๆนะ
มันตื่นตัว
ก็ปล่อยออกไปพุ่นเด้อเอาเพิ่นสิปล่อยงัวล่ะเพิ่นก็หาถ้าเบิ่งงัวพี่น้อง มันเป็นตัวจังได ปล่อยออกมาโลด ครับนี่แม่นึงนี่แม่ไทยนี่โอ้ งัวไทยน้อยพี่น้องนี่
หลวงงัวไทย
งัวหลวงนี่แหละตัวได้ลูกแล้วมันมาเนี่ยมาท้องครับนี่นึง
มันทอง
อันนี้แม่สาวกำลังเป็นสัตว์อยู่ เริ่มสิเป็นสัตว์สิได้ทับสิ สัตว์แล้วพี่น้องนี่ก็น้อยๆนี่โอ้คือแขนนี่แหละ ครับ อูน กำลังออกหากินหญ้าพี่น้อง มาในคอกันยังอยู่ครับนี่แม่เข้าแม่เดิมนี่พี่น้องนี่แม่เข้าแม่เดิมเอามากอดบูนี่แม่แดงนี่ ก็ได้ลูกมาแล้วสองตัวแล้ว กำลังจะได้หลานแล้ว ครับ โอ้ลงทงไปแล้ว ยังแม่หนึ่งแม่ขาวนี่หัน
ว่าสิบ่ปล่อยว่าสิบ่เอาออกดอกเห็นคุ้มฟ้าคุ้มฝน
สิบ่ตกดอกตี
เห็นคุ้มฟ้า
ไป นี่แม่ขาวนี่แม่นี่ไงพี่น้องนี่ ได้ลูกหนึ่งแล้ว
ได้ลูกนึงแล้ว
อันวันนั้นคืนตีแล้วถึงทับไปก่อนดิ
บ่ว่าท่านได้ขึ้น
โอ้วันนั้นทับจักเสียอ่ะเอา ครับง้อนั่นนี่แหละครับพี่น้องคนเลี้ยงง้อก็เลี้ยงแบบนี้แหละ เลี้ยงแบบธรรมชาติผุนลงทงผุนละผุนทงกว้างพี่น้องเอาทำนี่เนาะแม่ใหญ่โสภาขอบคุณหลายๆเด้อครับวางท่านก็ได้เอากาเลี้ยงมาสัมภาษณ์น้ำให้ความร่วมมือครับกติท้ายเบิ้งเท่านี้นะครับพี่น้องสำหรับคอกแม่ใหญ่โสภาครับสังกัดพิกัดบ้านโนนเพชรครับพี่น้องครับใครสนใจก็เข้ามาเบิ้งนะครับเด้อเอาสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องก็สัมผัสเพิ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นเลี้ยงงัวจังใดจังใดก็เพิ่นก็บ่ยากพี่น้องท้ายเบิ้งเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคอกแม่ใหญ่โสภาพิกัดบ้านโนนเพชรครับอำเภอเมืองย่างครับพี่น้องงัวเพิ่นก็ลงไปหากิน ครับก็สิท้ายพี่น้องเบิ้งแค่นี้นะครับเด้อคอกต่อไปจะติดตามกันไหมในคลิปหน้านะครับเนาะท้ายเบิ้งไปเรื่อยๆครับพี่น้องเป็นน้ำใจกันนะครับเนาะครับสวัสดีครับ